มาจ้ะ เรียกร้องกันมาหลาย จัดไปตามคำขอจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปกินหมูกระทะแบบเป็นชุดเด้อจ้ะพี่น้อง ที่สาวปลาไปเที่ยวสระบุรีล่ะ ที่ไปเที่ยวแล้วสาวปลาเอาคลิปเรียวลงน่ะแหมจ้ะพี่น้อง คลิปเรียว <laughs> ที่กินหมูกระทะนั่นจ้ะ มีแต่คนนั่นถามว่า หมูกระทะร้านไหน น้ำจิ้มที่จริงใจ น้ำจิ้มที่ถูกต้อง น้ำจิ้มร้านใด ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด อีหลีจ้ะพี่น้องจ้า มามื้อนี้สาวปลาก็เลยมาตัดคลิปมาสู่พี่ต้อนน้องเบิ่งจ้าว่า น้ำจิ้มร้านใดเนาะจ้ะที่สาวปลากินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวปลาก็กินหมูกระทะอยู่ร้านต้องตาโฮมสเตย์เด้อจ้ะ อยู่หม่องพักสาวปลานั่นล่ะจ้ะ ที่สาวปลาเคยถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเป็นบรรยากาศริมสระว่ายน้ำน่ะแหมจ้ะ หม่องกินหมูกระทะอ่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้สาวปลาก็กินแบบเดิกๆ ดื่นๆ เด้อนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เสียงก็สิแหบแหน่จักหน่อย เป็นคือสิเป็นไข้นี่ล่ะจ้ะ <laughs> กินเดิกๆ ดื่นๆ จ้ะ 2 ทุ่มกว่าๆ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง หิวหลายจ้ะ พอดีครัวเพิ่นบ่ทันปิดจ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นโต๊ะสุดท้ายด้วย ป๊าด บรรยากาศดีคัก ฝนตกรินอีกพี่น้อง โอ้ย จะฟินไปไหน เบิ่งจ้ะพี่น้อง ย่างหมูฉ่ำๆ เกรียมๆ ป๊าด จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มพี่น้อง ป๊าด สีสันนี่ จวดจาดฟาดบึ้ม คือรสชาตินี่บ่ต้องพูดถึงจ้ะพี่น้อง รสชาตินี่ได้ใจสาวปลาบักคักจ้ะ ไม่หวานมากเด้อจ้ะ เปรี้ยวนำอย่างเดียว ป๊าด พี่น้อง น้ำจิ้มร้านนี้ก็คือแซ่บมากจ้ะ ผู้ใดไปต้องตาโฮมสเตย์ต้องไปลองจ้ะพี่น้องจ้ะ ลองหมูกระทะเพิ่นจ้ะ โอ้ย สุดยอด นัมเบอร์วัน แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง บ่แม่นตั้งย่องเด้อจ้ะ แล้วก็บ่แม่นตั้งเว้า ถ้าแซ่บก็คือแซ่บเนาะจ้ะ ก็แซ่บในลิ้นในรสชาติที่สาวปลามักเนาะจ้ะ ของแซ่บอยู่นำคนมัก แล้วแต่ผู้มักคือว่านั่นล่ะจ้ะ บางร้านเนาะจ้ะ สาวปลาไป สาวปลาว่าแซ่บ บางคนก็สิว่าบ่แซ่บ แนวมันแล้วแต่คนมักคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าร้านนี้สาวปลาก็ว่าแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งสาวเปียโนน้อยกินจ้ะ ป๊า <laughs> สาวเปียโนน้อยลาวก็สู้บ่ถอยคือกันจ้ะ กินเส้นหน่อยกินผักหน่อยอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องจ้า หรือแม่นหิวข้าว <laughs> เบิ่งติล่ะ สาวปลาเอาหมูให้กินก็กินว่าซั่นจ้ะพี่น้อง ทั้งกินทั้งเล่นตามสไตล์ของลาวล่ะจ้ะ พี่เจ้าของที่พักจนว่ากินเก่งจังเลย ตัวเล็กกินเก่งจังเลย ซั่น กินทั้งผักกินทั้งเส้น ลาวเป็นซุงจ้ะ ลาวเป็นซุง <laughs> เทื่อลาวสิกิน เทื่อลาวบ่กิน ลาวก็บ่กิน เอาซื่อๆ นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสะออนหลาย เพิ่นเห็นสาวเปียโนน้อยกิน <laughs> หมูกระทะที่สาวปลากินเป็นชุดมื้อนี้เนาะจ้ะ ก็ชุดประมาณ 400 กว่านี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็สิได้เป็นผักเป็นน้ำจิ้มนั่นล่ะจ้ะ น้ำจิ้มยังเหลืออีกเด้อจ้ะพี่น้อง เทบ่เบิด แฟนบอกว่า เต็งห่อกลับไปห้องแหน่ ว่าซั่นว่า <laughs> ลาวแซ่บหลายแฟนสาวปลาจ้ะ <laughs> เอา ล็อตนี่สาวปลาตักขึ้นมา สาวปลาก็เทหาดเลยจ้ะ ป๊าด น้ำจิ้มถึงใจอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บจริงอะไรจริงจ้ะ เบิ่งจากสีสันก็คอนเฟิร์มการันตีได้นะจ๊ะ <laughs> เอฟซีเพิ่นก็ทักเข้ามาหลายจ้ะว่า อันนี้แหละน้ำจิ้มที่จริงใจ อันนี้ล่ะน้ำจิ้มของแท้ ว่าซั่นว่า อีหลีพี่น้อง งานี่คือฉ่ำๆ เลยจ้า พริกก็คือเผ็ดจวดจ้าดฟาดบึ้มนะจ๊ะ ชุดละ 400 กว่าบาทก็กินสองคนจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าถ้าเป็นผู้อื่นเพิ่นก็กินจักสี่ห้าคนนี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าสาวปลากินสองคนกับแฟนบ่อิ่มจ้ะ สาวเปียโนน้อยกับลิงตัวหนึ่งจ้ะ <laughs> บ่อิ่มปานใดก็อิ่มพอดี บ่ได้อิ่มว่าอิ่มแน่นอิ่มคักนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าในความเคยชินของเรา เฮาก็เคยกินตั้งแต่บุฟเฟ่ต์จั่งซี้แหมจ้ะ ส่วนน้อยที่สาวปลาสิกินเป็นนั่นกิโลเนาะจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็กินเบิดแล้วก็มาเป็นคลิปสั้นๆ จ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนเนาะจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้สาวปลาแหน่เด้อจ้า